เช็ค perk แป๊บปืบปืบปืบ ไปครับ ตัวแรกเล่นเป็นอะไรครับ โอ้ย ที่คิดไว้ไม่มีผิดเลยครับเกมแรกถ้า win ก่อนโอกาสชนะก็มีครับ จะเป็นลินเลยครับแล้วเจอครับเจอมาคุครับเจอคอเด็ดครับ เอาแล้วครับหลอกไฟมาโดนตีฟรีหนึ่งทีเลยครับแบบนี้อ้าว จะดีไหมครับเนี่ยโดนฟรีๆไปแล้วครับ โอ้โห แล้วโอ้โห ต้องเดาทางครับพับผิดฝั่งไปก่อนครับช็อตนี้ แล้วลุมปั่นกันสามคนครับโอ้โหไม่เสร็จแน่ๆครับเขาไปแน่ครับเครื่องนี้ครับ ต้องแยกออกจากกันหรือเปล่าครับแบบนี้นั่นนะครับต้องแยกครับยังไงก็ต้องแยกครับปั่นไม่ได้ครับ โอ้โห แล้วเหมือนเห็นครับเจอครับเจอครับเฟดครับเฟดครับ เห็นเห็นยาขยับน่าจะไปซ้ายครับซ้ายครับรอยเสียงวิ่งซ้ายปัดเซฟไปก่อนครับเอาแล้ว ขอบคุณยี่สิบห้าบิตครับขอบคุณครับโอ้โห ต้องปั่นแล้วครับแบบนี้ แล้วเหมือนจะกลับมาที่เครื่อง กลางล่างหรือเปล่าครับกลับครับ เฟดรออยู่แบบแบบนี้แล้วครับเครื่องตรงนี้ก็ยังไม่หายล็อกครับจะมีคนช่วยไหมครับเนี่ย เอาแล้วครับพังไม้ไปก่อนครับ ไปครับเฟดครับ โอ้โห แล้วได้ยินเสียงปั่นครับได้ยินเสียงปั่นครับได้ยินเสียงปั่นครับ เอาแล้วครับแล้วเจอหมดเลยด้วยครับเนี่ย ไม่มีใครช่วยด้วยครับอ้าว แล้วโดนฟรีครับอื ไปครับอย่างนี้ย่าขยับไปเรื่อยครับแล้วไปเร็วครับไปเร็วครับซ้ายครับซ้ายครับแล้วโอ้โห ตายยากได้สวยจริงๆครับช็อตนี้แล้วพับเซฟไปแล้วด้วยครับมีคนช่วยไหมครับแบบนี้ แล้วมีคนวิ่งมาช่วยจะทันไหมครับแล้วช่วยลงมาจากฮุกก่อนครับ ช่วยลงมาแล้วตีตีโอ้โหเฟดตามแน่นอนครับแบบนี้ไป ไปครับแล้วโดดข้ามมาครับโดดข้ามไปครับโดดข้ามอีกทีครับเอาครับเอาครับ แล้วเรียบร้อยเลยครับแบบนี้โอ้โหเครื่องยังไม่ได้ปั่นเลยครับเสียคนแรกไปแล้ว โอ้โห เนี่ยครับ ไปได้เร็วครับเล่นง่ายเลยครับคราวนี้ แล้วมาที่ถูกเครื่องเจออีกแน่นอนครับแบบนี้เห็นครับเห็นครับเห็นลอรี่ครับเห็นครับ เห็นลอรี่ครับเห็นครับ ไปครับสปินครับสปินครับ แล้วพับ save ครับพับ save ไปก่อนครับ แล้วเดินครับเดินแล้วนั่งย่อแล้วจะโดนฟรีอีกหนึ่งทีนี่ไงครับโอ้โห มาคู่ครับ ไปต่อครับ โอ้โหไม่รอดครับอยู่ซ้ายครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเอ้าแล้วตีไม่โดนเฉยเลยครับช็อตนี้ เอาแล้วครับ จะโดดทันไหมครับโดดหลอกหลอกไม่หลอกไม่เอาแล้วยังไม่โดนครับยังเล่นได้ครับเอาละหลอกไฟไปก่อนเฟสครับ ไป เหมือนจะเข้าโอ้โห กำลังจะพังโทเทมไฟครับแล้วโอ้โหแล้วเห็นครับเห็นอีกคนหนึ่งไม่สนครับไปต่อครับ ไปต่อครับแล้วเจอครับเจอครับเจอครับ
จอปู่เอ็กแอล
ขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับขอบคุณครับโอ้โห หมดตีแน่ครับแบบนี้ ไปต่อครับอ้าว ได้ยินเสียงครับเสียงอยู่หน้าครับน่าจะวิ่งเข้าบ้านฟ้าครับแบบนี้เนี่ยย่าขยับตรงนี้ครับเข้าบ้านฟ้าแล้วกดตายย่าอู้ ปลายมีดเฉยเลยครับเอาแล้วครับจะแก้สถานการณ์ยังไงครับแบบนี้ โอ้โห แล้วกลับมาแล้วด้วยครับ ไอ้ เราได้ยินเสียงโอ้โห เรียบร้อยครับอย่างนี้เข้าไม้ทันไหมครับน่าจะเข้าไม้ทันครับเข้าไม้ทันแล้วไม้เล่นไปแล้วครับไม้เล่นไปแล้วโดดครับตี ยากแล้วครับ บอกเลยคำเดียวว่ายากแล้วครับแบบนี้ไปครับ โอ้โห แล้วพับไปก่อนได้หนึ่งพันครับและฮิวไม่ได้ครับเพื่อนมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งโอ้โห เอาแล้ว แล้ววิ่งอย่างนี้ครับ เห็นครับเห็นตัวครับเห็นตัวครับจะมาเอาขึ้นครับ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 เจ็บก่อนหนึ่งทีครับ แต่ช่วยเพื่อนลุกขึ้นมาได้ครับน่าจะซ้ำเพื่อนครับแบบนี้ โอ้โหแล้วตรงนี้มันเป็น แอล ที ครับไม้ตรงนี้เล่นไปยังยังครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับ โอ้โห ลุกยังไงครับเนี่ย โอ้โห ยากแล้วครับ บอกได้เลยว่ายากแล้วครับแบบนี้ โอ้โห แล้วได้ยินเสียงร้องครับได้ยินโอ้โห ผมได้ยินเสียงร้องครับ ปุ่มก่อนเลยแล้วกันครับเกมได้เปรียบครับ อือหือ ดิ้นแล้วครับโอ้โห ยากแล้วครับอย่างนี้ หาครับหาครับ แต่แอบครับไดจุมยอนแอบครับ โอ้โห หาอีกครับโอ้โหยังไงครับเนี่ย หาไปเรื่อยครับ ขอจับภาพที่ที่ killer คนเดียวแล้วกันครับแบบนี้ เครื่องเหลือห้าเครื่องครับ เดี๋ยวถึงตาเล่น killer แล้วโอ้โห killer ต้องเก็บสี่เหลือห้าเครื่องครับ กดดันสุดๆแล้วครับแล้วเจอครับเจอครับ เจอลอรี่ครับ อุ้มแล้วเกยแล้วกันครับแบบนี้ โอ้โหเดี๋ยวได้เป็นกระเป๋าฮิวครับ ฮิวจนเสร็จครับ เกือบแห้งตายแล้วครับมาคุ โอ้โห ออกท่อไปใช่ว่าจะชนะนะครับเนี่ยรอดไปหนึ่งแต่เครื่องไม่ได้ปั่นนะครับ โอ้โห หาเลยแล้วกันครับท่ออยู่ไหนครับ แล้วอยู่นี่โอ้โห แม่นจัด โอ้โห ยากครับ ยากมากๆครับผมบอกเลยครับ แล้วดูประตูครับ แล้วดูประตูครับโอ้โหหมดสิทธิ์รอดครับ ผมบอกเลยว่าหมดสิทธิ์รอดทางเดียวที่รอดคือต้องเปิดได้กุญแจแล้วก็ไปเจอท่อว่าอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองครับ แล้วกล่องอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งใบโอ้โห เป็นเรื่องแล้วครับวิกฤต วิกฤตของทีมจัดๆครับแบบนี้ เปิดตู้หาไปก่อนเลยแล้วกันครับ ลงเบสเมนต์ไปจะเจอไหมครับเนี่ยไม่ลงครับ หาครับ หาอยู่แต่ข้างบนครับ ไม่ให้แต้มแขวนครับ แขวนไม่ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห เข้มเข้มเลยครับ แบบนี้เข้มเข้มเลยครับ ดูแต้มครับโอ้โหสองพันครับคนแรก เช็ค perk แป๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไป
ไวโอเลต้าโกโกแก๊ง
แล้วจับเป็น The Nurse ครับ ด็อกเตอร์ แล้วเหมือนจะเห็นเหรอครับเนี่ย ขอบคุณห้าสิบ bit ขอบคุณหนึ่งร้อย bit ครับ
เอชวาย บีอาร์
แล้วเจอครับ
ไอดีไอ แซด อี วี สอง สู้สู้นา
วิ่งฉีกออกไปทางนี้บิงไปหนึ่งทีครับเหมือนจะเจอไหมครับไม่เจอครับวิ่งฉีกไปแล้วครับ วิ่งฉีกไปแล้วครับ วิ่งฉีกไปแล้วครับเจอใครครับเจอครับ อืมแล้วเหมือนวิ่งเข้ากับเข้าไปในแมสครับเอาแล้วไปไหนแล้วครับ โอ้ยรอยเท้าเยอะเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ จะวิ่งเข้าไปข้างในไหมครับไม่ครับเขาอยู่ตรงไม้ครับเขาอยู่ตรงไม้ครับ โอ้ยืนรอตรงไม้เลยครับแบบเมื่อกี้ครับ เอาเหมือนบั๊กเหรอเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย แล้วอีกาแล้วเห็นครับเห็นครับบิงหนึ่งทีครับบิงหนึ่งทีครับโอ้โหได้หนึ่งพันสวยๆครับช็อตนี้ อืม ไปไหนแล้ววิ่งขี่ออกไปนู่นแล้วครับแล้วเห็นเนี่ยอยู่อีกในโรงงานครับ ไปครับ ยังครับยังครับจะร้องว่าบังจ๋าครับ โอ้โห เอาแล้วครับ บิงหนึ่งทีครับบิงหนึ่งทีครับโอ้โหตีไม่โดนครับ ย่อไปก่อนครับจะร้องว่าบังจ้าครับ เอาแล้ว เดินก่อนครับเดินก่อนแล้วบิงหาไม่เจอครับแล้วช็อตนี้หนึ่งทีแล้วครับจะร้องว่าบังจ๋าครับเอาแล้วครับ โอ้โหแต่กว่าจะได้ตีนี่เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ บิงหนึ่งทีครับบิงหนึ่งทีครับตายยากไปก่อนครับอ้าว อ้าว เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับยืนเฉยๆครับช็อตนี้ ปล่อยแห่ไปก่อนครับด็อกเตอร์ บิงหนึ่งทีบิงสองทีเรียบร้อยครับสองเครื่องแล้วครับโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย สามเครื่องแล้วครับโอ้โหปั่นกันคนละเครื่องอย่างนี้ โจทย์มันง่ายครับโจทย์มันไม่ยากครับเอาแล้วครับ บิงไปหนึ่งทีครับเห็นครับเห็นรอยเท้าข้างโรงงานครับ เห็นครับเห็นครับ บิงหนึ่งทีหาไม่เจอครับวิ่งขี่กับ แล้วก็บั๊กเยอะเหลือเกินครับอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห บิงหนึ่งทีไปไหนแล้วครับวิ่งอ้อมเข้าแมสไปแล้วครับ นี่ครับออกมานี่แล้วครับ เจอครับบิงหนึ่งครับไปไหนครับไปไหนก็บิงสองครับแล้วตีหนึ่งทีแล้วครับเอาเลยเฮ้ย แล้วปั่นแตกไปอีกครับจังหวะนี้ โอ้โห บิงหนึ่งทีแล้วสวนโดนเลยครับแบบนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับได้แค่นี้จริงๆครับ โอ้โห น่าจะมาแถวนี้ครับแม็กแอบครับแอบครับ แล้วได้เป็นไฟฉายครับเปิดกล่องแล้วช่วยแล้วครับ ช่วยแล้วครับ บิงกลับไปจะเจอไหมครับเห็นครับเห็นรอยเท้าครับเห็นรอยเท้าครับโดดไม้ทิ้งไปก่อนครับ วิ่งขึ้นเนินแล้วเจอตัวอยู่ซ้ายหรือเปล่าครับอยู่ซ้ายไม่ไม่ครับวิ่งตรงครับวิ่งตรงครับ รอยเท้าวิ่งออกไปตรงครับ นี่ครับเจอครับเจอครับ เจอครับบิงหนึ่งทีครับสวนแล้วโดนเลยครับโอ้โห สวนสองรอบคือโดนสองรอบเลยครับ แล้วหมีแทงหลังโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นครับ นิดเดียวเท่านั้นครับปริมปริมปลายปลายครับ บิงหนึ่งทีบิงอีกหนึ่งทีโอ้โห เกือบไปครับช็อตนี้ยังได้อยู่ครับ วิ่งยาวๆครับวิ่งยาวๆครับวิ่งยาวๆยังไม่โดนครับอ้าว เอาแล้วครับ เครื่องก็กำลังจะเสร็จแล้วครับ โอ้โห แล้วบิงอัดพื้นไปช็อตนี้บิงไปหนึ่งทีโดนจนได้ครับโอ้โห เหลือเครื่องสุดท้ายกำลังจะเสร็จครับ ยังครับเอาแล้วติดเลยแล้วกันครับโอ้โหยังไงก็แบบยากครับ มองว่ายากมากครับ เห็นรอยเท้าครับเห็นรอยเท้าครับแล้วโอ้โหมาเปิดประตูครับ บั๊กอะไรเนี่ย เจอครับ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 เดินเฉยๆครับช็อตนี้แล้วตีไปก่อนหนึ่งทีครับ จะร้องว่าบังจ๋าครับ บังโอ้โห บังเกือบครับบังบังไม่มีครับตายยาก บังใช้เป็น perk ที่หมดกำลังไปแล้วครับ แล้วกำลังจะเปิดหนึ่งประตูแล้วครับเก้าสิบเก้าแล้วครับ บิงไปก่อนหนึ่งทีครับอยู่ในแมสครับ เจอครับเห็นครับเห็นเขาเด็ดครับเห็นครับเห็นครับ เดินหาครับบิงหนึ่งทีครับบิงสองทีครับตีฟรีไปหนึ่งทีเอาแล้วครับ จะต้องช่วยครับแบบนี้บิงไปหนึ่งทีครับตีไม่โดนครับอ้าว เอาแล้ว น่าจะช่วยครับแล้วช่วยแล้วด้วยครับบิงไปหนึ่งทีก่อนนะแบบนี้ตีไม่โดนอีกเอา แล้วประตูเก้าสิบเก้าแล้วครับ โอ้โห โจทย์มันยากมากครับรอดสี่ครับแบบนี้ ไปวัดกันเกมที่สองครับหนึ่งวินครับ โอ้โห ยืนบล็อกประตูให้เพื่อนเลยแล้วกันนะแบบนี้ ยืนบล็อกให้เพื่อนครับบิงทีนึงบิงทะลุเข้ามาประตูเลยแล้วกันครับ บิงทะลุเข้ามาประตูเลยแล้วกันครับ โอ้โห ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ โอ้โห